ราชินีพลิกสวรรค์ ตอนที่ 365 คือนางก็คือนาง ฝ่าบาทได้โปรดส่งตัวนางมาไปเซี่ยงกงพูดด้วยน้ำเสียงบีบบังคับ มีไปเซี่ยงกงหนุนหลังความยโสโอหังของไปเซี่ยงไท่ก็เพิ่มมากยิ่งขึ้นถึงขั้นไม่เห็นเป่ยเหมินเวยอยู่ในสายตา ฝ่าบาทข้าเห็นนางเข้าวังกับตาตัวเองฝ่าบาทได้โปรดอย่าปฏิเสธอีกเลยส่งตัวนางมาแล้วพวกเราจะออกไปจากวังไม่รบกวนฝ่าบาทต้อนรับแขกอีก ไปเซี่ยงไท่พูดประโยคนี้จบก็ทำเป็นจะมองก็เหมือนไม่มองไปยังลู่เสวียนที่นั่งดูเหตุการณ์อยู่ด้านข้างอย่างเงียบๆข้าบอกแล้วว่าในวังไม่มีคนที่พวกเจ้าตาหาอยู่เป่ยเหมินเวยกัดฟันพูด เขาโมโหเป็นอย่างมาก นึกไม่ถึงว่าจะกล้าใส่ร้ายเขาแบบนี้วิ่งเข้ามาในวังของเขาแล้วจะเอาตัวนางจะเอาอะไรเขาไม่ได้ซ่อนทาสสาวชั้นต่ำคนนั้นไว้ตั้งแต่แรกแล้วจะให้ได้อย่างไร ฝ่าบาทจะบอกว่าข้าตาฝาดไปอย่างนั้นหรือไปเซี่ยงไท่ท่าทางโอหังปฏิบัติต่อเป่ยเหมินเวยอย่างไม่ให้ความเคารพเลย ไปเซี่ยงกงก็พูดเช่นกันว่าฝ่าบาท เพราะเหตุใดถึงต้องทำให้พวกเราตระกูลไปเซี่ยงต้องลำบากใจ ในคำพูดนี้มีความหมายอีกอย่างยิ่งทำให้เป่ยเหมินเวยไม่เข้าใจความโกรธในใจปะทุขึ้นเรื่อยๆแม่งเอ้ยเขาไปทำให้ตระกูลไปเซี่ยงลำบากใจตอนไหนตอนนี้ก็เห็นชัดๆว่าตระกูลไปเซี่ยงกำลังบีบบังคับเขาทำให้เขาลำบากใจ จะต้องให้ข้าสบถคำหยาบออกมาให้ได้เลยใช่ไหม มารดาเจ้าสิ นั่นลู่เสวียนพูดขึ้นมาอย่างระมัดระวัง ทันใดนั้นสายตาทั้งสามคู่ก็มองไปที่เขา อะไรหรือหยวนหวังคิดออกแล้วหรือยอมส่งตัวทาสสาวชั้นต่ำของท่านมาเพื่อไม่ให้มีเรื่องข้าจะแนะนำหยวนหวังเสียหน่อยว่าทาสสาวเพียงคนเดียวเท่านั้นไม่ควรค่าแก่การทำลายไมตรีระหว่างพวกเรา ไป เซี่ยงกงแซงยิ้มถาม เขาพูดกับลู่เสวียนด้วยน้ำเสียงสุภาพอ่อนโยนยิ่งทำให้เป่ยเหมินเวยโกรธมากจนมือสั่นอวดดีเกินไปแล้วไม่เห็นหัวของฮ่องเต้อย่างเขาเลยจริงๆไม่ใช่ตอนนี้ทาสสาวของข้าเป็นตายร้ายดีอย่างไรก็ไม่รู้แน่ชัดข้าก็เป็นห่วงมากเช่นกันพูดจริงๆข้าก็อยากจะเอาตัวนางจากพวกท่านตระกูลไปเซี่ยงเอาให้ชัดเจนว่าแท้จริงแล้วเกิดอะไรขึ้นกันแน่จนถึงตอนนี้ข้าก็ยังไม่ได้เจอนางเลยและก็เชื่อว่าฝ่าบาทไม่มีทางเอาตัวนางไปซ่อนแล้วไม่บอกข้าลู่เสวียนอธิบาย ที่หยวนหวังพูดมาหมายความว่าอย่างไรไปเซี่ยงกงยิ้มเยาะ ลู่เสวียนกระพริบตาข้าอยากจะบอกว่าแทนที่จะถกเถียงกันอยู่ตรงนี้สู้ไปเรียกทหารที่เฝ้าประตูมาถามจะดีกว่าว่าเมื่อครู่นี้มีผู้หญิงเข้าวังมาจริงหรือไม่แล้วเป็นผู้ใดทำให้การเข้าใจผิดมันกระจ่างก็พอแล้วนี่ ทั้งสามคนเงียบไป ผ่านไปครู่หนึ่งเป่ยเหมือนเวยถึงเปิดปากพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาไปเรียกทหารยามเฝ้าประตูมา ครู่เดียวทหารก็คุกเข่าอยู่ตรงหน้าพวกเขาเป่ยเหมือนเวยถามอย่างตรงไปตรงมาก่อนที่ไปเซี่ยงไท่จะบุกเข้าวังมีผู้หญิงเข้าวังมาหรือไม่ เขาตั้งใจเน้นคำว่าบุกเข้าวังแล้วมองไปยังไปเซี่ยงกงและไปเซี่ยงไท่แต่ทว่าท่าทางที่ไม่เข้าใจของทั้งสองคนกลับทำให้แววตาของเขาเยือกเย็นขึ้นมาทันที มีพยัคฆทหารตอบอย่างไม่ลังเล เห็นไหมข้าบอกแล้วว่านางอยู่ในวังไปเซี่ยงไท่รีบพูดขึ้นมาทันที เป่ยเหมือนเวยมองเขาอย่างเย็นชากำลังจะถามต่อไปเซี่ยงกงที่อยู่ตรงนั้นกลับชิงถามก่อนแล้วรู้หรือไม่ว่าเป็นผู้ใด การที่ผู้น้อยทำแบบนี้ทำให้เป่ยเหมือนเวยบีบมือที่ซ่อนไว้อยู่ในแขนเสื้อแน่น ทหารเหล่านั้นไม่ได้รีบตอบแต่เงยหน้ามองเป่ยเหมือนเวย พูดตามความจริงเป่ยเหมือนเวยพูดอย่างเย็นชา คือแม่นางเจวียนเอ๋อนางกำนันขององค์หญิงชิ่งชิ่ง เป็นไปไม่ได้เจวียนเอ๋ออะไรกันเห็นชัดๆอยู่ว่าเป็นทาสสาวคนนั้นไปเซี่ยงไทรีบปฏิเสธเขาเห็นอย่างชัดเจนแล้วจะเป็นคนอื่นไปได้อย่างไรกัน ก็คือแม่นางเจวียนเอ๋อนางมักจะออกวังไปช่วยซื้อของให้องค์หญิงอยู่บ่อยๆแล้วก็ไม่ใช่ครั้งสองครั้งแล้วที่ออกวังไปเป็นธรรมดาที่พวกเราจะจำได้ทหารชี้แจงข้อเท็จจริง เป็นไปไม่ได้ ในตอนที่สีหน้าของไปเซี่ยงกงมืดมัวลงไปเซี่ยงไทรีบพูดขึ้นมาข้ารู้แล้วเหวินเหรินชิ่งชิ่งกับนางเป็นเพื่อนกัน ตอนที่พวกนางไปสุสานโบราณก็ไปด้วยกัน ตอนนี้ต้องเป็นเหวินเหรินชิ่งชิ่งแน่นอนที่ปกป้องทาสสาวคนนั้นอยู่ ไปเซี่ยงไทระวังคำพูดของเจ้าด้วยเป่ยเหมือนเวยพูดเตือนด้วยน้ำเสียงเย็นชา ตอนนี้ไปเซี่ยงกงสงบลงเล็กน้อยแต่น้ำเสียงกลับยังคงแข็งกร้าวฝ่าบาทให้พวกเราไปค้นดูที่ตำหนักองค์หญิงด้วยตัวเองได้หรือไม่ เจ้าคิดว่าอย่างไรล่ะเป่ยเหมือนเวยรีตาทั้งสองข้างความชั่วร้ายปรากฏขึ้นห้องหญิงสาวตระกูลไปเซี่ยงของพวกเจ้าจะให้ผู้ชายที่ไหนก็ไม่รู้มาค้นดูตามอำเภอใจได้หรือไม่ นี่ไม่เพียงแต่เป็นปัญหาที่เกี่ยวโยงกับชื่อเสียงที่ใสสะอาดขององค์หญิงแต่เป็นปัญหาที่ยิ่งเกี่ยวโยงกับศักดิ์ศรีของฮ่องเต้อย่างเขา แต่ว่าไปเซี่ยงกงกลับไม่ยอมตีหน้าขรึมแล้วพูดว่าฝ่าบาทอยากจะทำให้ความจริงกระจ่างการค้นตำหนักขององค์หญิงเป็นสิ่งจำเป็นถ้าหากหานางไม่พบพวกเราจะยอมรับผิดและขอประทานโทษองค์หญิงเองพะยะค่ะ ไปเซี่ยงกงเจ้าจะค้นได้หรือไม่ความเย็นชาที่ดุดันออกมาจากในแววตาของเป่ยเหมือนเวย ไปเซี่ยงกงสบตากับเขาอย่างไม่ยอมอ่อนข้อเลยแม้แต่น้อยไม่ค้นไม่ได้ สายตาของทั้งสองคนปะทะกันกลางอากาศอย่างดุเดือดเกิดประกายไฟออกมาหลังจากนั้นชั่วครู่เป่ยเหมือนเวยก็ยิ้มออกมาได้ข้าให้เจ้าค้น กลุ่มคนมุ่งไปยังสถานที่ที่เหวินเหรินชิ่งชิ่งพำนักอยู่ เห็นผู้คนที่จู่ๆก็บุกเข้ามาเหวินเหรินชิ่งชิ่งยืนขึ้นมาด้วยความแปลกใจนางกำนันในตำหนักของนางทั้งหมดก็ยืนอยู่ข้างหลังนางอย่างเป็นระเบียบ ก้มหน้ามองรองเท้าของตนเอง ฟาบาทนี่หมายความว่าอย่างไรเพคะเหวินเหรินชิ่งชิ่งขมวดคิ้วแล้วพูดขึ้นมา เป่ยเหมือนเวยแสดงความไม่พอใจต่อคนตระกูลไปแล้วพูดกับเหวินเหรินชิ่งชิ่งอย่างสุภาพอ่อนโยนว่าชิ่งชิ่งไม่ต้องกลัวพวกเขาเพียงแค่คิดว่าเจ้าให้ที่พักพิงแก่นักโทษให้พวกเขาค้นดูถ้าหาไม่พบข้าจะให้พวกเขาชดใช้ นักโทษอย่างนั้นหรือเหวินเหรินชิ่งชิ่งส่งเสียงตกใจมองซ้ายมองขวาคนในตำหนักของข้าอยู่นี่หมดแล้วมีนักโทษที่ไหนกัน เหอนักโทษก็คือทาสสาวคนนั้นที่ไปฝึกฝนด้วยกันกับพวกท่านไปเซี่ยงไทยกมือขึ้นโบกคนของตระกูลไปเซี่ยงที่ตามมาเริ่มค้นดูทุกซอกทุกมุมในตำหนักของเหวินเหรินชิ่งชิ่งดูทุกที่ที่สามารถซ่อนตัวได้ เจเวียนเอ๋อคือใครไปเซี่ยงกงพูดอย่างเย็นชา เจเวียนเอ๋อที่ยืนอยู่ข้างหลังเหวินเหรินชิ่งชิ่งรีบก้าวออกมาแล้วถอนสายบัวข้าน้อยก็คือเจเวียนเอ๋อ เงยหน้าขึ้นมาไปเซี่ยงกงออกคำสั่งอีกครั้ง เจเวียนเอ๋อค่อยๆเงยหน้าขึ้นมาอย่างช้าๆเผยให้เห็นใบหน้าที่สวยสดงดงาม ไม่ใช่นางคนที่เข้าวังมาเมื่อกี้ไม่ใช่นางแต่แรกแล้วไปเซี่ยงไทรีบพูดขึ้นมา คือนางก็คือนางพวกเราเห็นกันตั้งหลายคนนะพะยะค่ะทหารที่เฝ้าประตูวังรีบตอบ ไม่ใช่ไปเซี่ยงไทดิ้นรนจนถึงที่สุด ก็คือนางฝ่าบาท กระหม่อมกล้าเอาหัวเป็นประกันพะยะค่ะว่าหญิงสาวที่เข้าวังมาเมื่อครู่นี้ก็คือนางเหล่าทหารต่างพากันสาบาน ล้อกันเล่นหรือถ้าหากว่าพวกเขาปล่อยให้ใครก็ไม่รู้เข้าวังพวกเขาก็ต้องได้รับโทษใช่หรือไม่ พวกเขารู้สึกอึดอัดนิดหน่อยคนที่เข้าวังมาเมื่อครู่นี้ก็คือเจเวียนเอ๋อแล้วทำไมใต้เท้าไปเซี่ยงถึงบอกว่าไม่ใช่ล่ะ นายท่านต้องเชื่อข้าคนที่เข้าวังมาเมื่อครู่นี้ไม่ใช่นางจริงๆนะขอรับพวกเขาต้องสมรู้ร่วมคิดกันมาแล้วอย่างแน่นอน หุบปากซะไปเซี่ยงกงตะโกนเสียงดังด้วยสีหน้าที่ดูไม่ได้ ตอนนี้สีหน้าของเป่ยเหมือนเวยกลับดูดีขึ้นมาก คนของตระกูลไปเซี่ยงที่เข้าไปค้นตำหนักขององค์หญิงต่างพากันกลับออกมาทุกคนส่ายหัวข้างในไม่มีคนพะยะค่ะ ค้นดูทั่วแล้วหรือยังไปเซี่ยงกงถามด้วยน้ำเสียงดุดัน ค้นดูทั่วแล้วพะยะค่ะทุกคนต่างพากันตอบ ตอนนี้สีหน้าของไปเซี่ยงไทดูแย่ที่สุดรองลงมาก็คือไปเซี่ยงกง เจเวียนเอ๋อก้มหน้าก้มตาขนตาที่งอนยาวปกปิดแววตาที่สดใสของนางท่าทางที่ดูอ่อนน้อมถ่อมตนก็ปกปิดรอยยิ้มของนางเช่นกัน
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ